สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีบทความเกี่ยวกับความรัก ความเชื่อใจมาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความความรัก ความเชื่อใจ บางทีก็ให้ผิดคน ที่ผ่านมาก็เชื่อใจกันมาตลอดใช่ไหม เชื่อในแบบที่ควรจะเป็น อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เชื่อทั้งๆที่รู้ว่าเขา จะทำให้คุณเสียใจในวันหนึ่ง ถามหาเหตุผลว่าเพราะอะไร ก็เพราะ คิดว่าเขาเปลี่ยนไป อยากให้เขาคิดได้ว่า ถ้าเขาจะไม่จริงใจกับคนอื่น แต่ก็ยังมีคนอื่นที่จริงใจกับเขา แต่เขา ก็ไม่เคยแม้แต่จะหยุดคิด ที่จะทำร้ายคุณ เขาคิดเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องสนุก ซึ่งก็คงเป็นเรื่องสนุก ไม่งั้นเขาคงไม่ทำ แต่จะสนุกอย่างไร ถ้าเขาลองเป็นฝ่ายถูกกระทำดูบ้าง จะได้รู้เสียทีว่า เจ็บแค่ไหนที่คนไว้ใจกันย้อนกลับมาทำร้ายกัน เมื่อความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น เริ่มจางลง จะโทษใคร จงลองคิด มันเหนื่อยไหม อยากให้รู้ว่าการพยายามทำใจให้คิดว่าต้องเชื่อ และมองข้ามความจริงที่เห็นตามตา มันเหนื่อยที่ต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็น ยิ่งวันเวลาผ่านกำลังใจก็จางไป ย้อนกลับมาถามตัวเองซิ ทำไม คุณจะต้องเชื่อใจ ใครที่ไม่จริงใจกับคุณ ในเมื่อยังมีคนดีๆอยู่รอบตัว หันไปหาเขาเหล่านั้นไม่ดีกว่าหรือ มันเจ็บใช่ไหม เจ็บมากไหม ที่ต้องบอกลาคนที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องทำห่างเหินเย็นชา เหมือนไม่เคยมีความทรงจำต่อกัน แต่จะเจ็บแค่ไหน ก็คงดีกว่าต้องทนอยู่อย่างทรมานไม่มีวันสิ้นสุด ทางที่ดี เดินจากเสียตรงนั้น คงจะดีกว่าทั้งเขาและคุณมากกว่านะ เขาจะได้รู้ว่าการที่เขาไม่จริงใจต่อคุณ แล้วเขาได้อะไร ส่วนคุณก็จะได้รู้ว่า ควรเชื่อใจ คนที่จริงใจ เพราะอย่างเขา ต่อให้มีสักร้อยพันใจ ทุ่มเทเชื่อใจไปทั้งร้อยพันใจก็คงไม่เพียงพอ ในเมื่อเขาไม่เห็นถึงความรัก ความเชื่อใจ ความไว้ใจที่คุณมีให้ จงนำกลับมามอบให้ตัวเอง และรอคอยใครสักคนที่จะมาพบกันในวันที่เหมาะสม เมื่อฟังจนจบ หวังว่าทุกคนคงจะได้กลับมารักตัวเอง และเอาความรักที่เคยให้เขาไปกลับมารักตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ